สวัสดีชาวมายาไอทีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาจบ กันที่ part ที่ 3 นะครับ การเอาวัตถุมาลงแล้วก็ทำหลังคาปิด จบนะครับ เหมือนเดิมครับ เข้าตรง get model get model นะครับ เดี๋ยวนี้บ้านหลังนี้จะเหมาะสำหรับคนที่อยู่แค่บุคคลเดียวนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ดูหวือหวาอะไรมากนะครับ อย่างแรกเรามาดูที่ bedroom นะครับ หรือห้องนอนนะครับ bedroom นะครับ แล้วก็ search นะครับ เรามาหาเตียงนอนที่ ดู เหมาะสำหรับ ผู้ชายคนเดียวหรือผู้หญิงคนเดียวนะครับ เอาเปลี่ยนเป็น bed นะครับ bed โดยห้องนี้ก็จะมี การอำนวยความสะดวกที่เยี่ยมยอดนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเลือกเตียงสักครู่หนึ่ง เตียงก็ เอาแบบง่ายๆ เรียบง่ายนะครับ ไม่ใช่ดูแบบอู้ยิ่งใหญ่อลังการไม่ใช่นะครับ โอเคเอาเป็น ตัวไหนดีเอ่ย ดู modern นะครับ เพราะว่าเราออกแนว modern design ก็ต้องดูเตียงแบบที่เป็น modern นะครับ แล้วก็ องค์ประกอบโดยรวมถือว่า perfect นะครับ เตียง ผมว่าผมได้แล้ว นะ เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เมื่อกี้มันเตะตามากนี่นะครับ เสร็จก็กด get model load model inside แล้วก็กด download นะครับ แล้วก็รอสักครู่เดียวนะครับ เสร็จปุ๊บ นี่เตียงมันมาแล้ว นะครับ เตียงนะผมจะให้มันอยู่ บริเวณตรงนี้ นะครับ หันหัวมาฝั่งนี้นะครับ ก็ทำการ select กด select นะครับ คลิกตรงที่เตียง แล้วกด move move มาตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการดึงขึ้น เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยว่า มันมีขาเตียงไหม ครับ วางขาเตียงให้พอดี โอเค เสร็จนะครับ ต่อไปเรามาใช้เครื่องมือตัว นี่ครับตัว rotate นะครับ ลืมเครื่องมือไม่ได้ใช้นาน สักพักไม่ได้ใช้นานสิ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ โอเค เหมือนว่ามันจะกลับไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค ขออนุญาตทำใหม่ โอเค อย่างนี้นะครับ ให้เป็นคลื่นสีเขียวเสร็จ เราลากตัดลงมา ชึบ เดี๋ยวเอาใหม่ นะครับ สีเขียว โอเค เสร็จแล้วก็ move move มา move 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 ถ้าผมอยากให้มันวางได้พอดีก็เลื่อนมุมเป็นมุมกล้องนะครับ แล้วก็ move อีกทีหนึ่ง โอเคครับ ให้มันเหลือพื้นที่ด้านหลังให้น้อยที่สุดนะครับ โอเค อย่างนี้ perfect นะครับ เรียบร้อยสำหรับเตียงเรา เดี๋ยวขออนุญาตปรับทาง นี่หน่อยนิดนึง โอเคนะครับ เรียบร้อยสำหรับห้องนอนก็เดี๋ยวจะใส่ทีวีเพิ่มให้ครับ ทีวี แล้วก็ตัว โต๊ะนั่งทำงานนะครับ ก็เข้าเลยกดทีวี คือห้องนอนผมไม่อยากให้มันอะไรมากนะครับ ทีวี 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 Sony Bravia เอาเป็น wall mount ก็ได้เนาะ เอาเป็นโต๊ะดีกว่านะครับ โต๊ะแล้วมีทีวีตั้งอยู่เลย เอาเป็น ตัวไหนเอ่ย ที่ว่าสวยๆนะครับ ต้องดูการจัดอะไรด้วยนะครับ เอาเป็นแบบติดผนังแล้วแหละ โอเค เอาเป็นตัวนี้นะครับ กดโอเค yes bye เราได้ทีวีมาแล้ว ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องมาทำการเปลี่ยนมุมก่อน นะครับ เสร็จ แดง เป็นสีแดงหรือสีเขียวก็ได้นะครับ เอาใหม่ เดี๋ยวผมขออนุญาต วางใหม่ โอเค ฟืบ โอเค อย่างนี้นะครับ ขนาดมันได้หรือไม่ ขนาดไม่ได้เราก็มาทำไซส์ขยายขนาดให้มันใหญ่ขึ้น เพราะเราอยากได้ทีวีที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มันหนาไปก็บีบแบนหน่อย วิธีในปัจจุบันนี้มันดูแบน นะ โอเค perfect นะครับ แล้วก็มา move โอเค ประมาณนี้ เหมือนจะมีเฟสเข้าไม่เป็นไร นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาขยับให้มัน ตัวเมาส์นะครับ ตัว mounting ให้มันพอดีกับตัวฝาผนัง โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปเรามาตู้ นะครับ รูมตู้ซักผ้าไปได้ยังไงนะครับ โอเค เอาเป็น พิมพ์ bedroom ไปนะครับ แล้วก็กด search โอ้เพียบเลย มันให้มาเป็นบ้านเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราหาได้ เฟอร์นิเจอร์ รู้สึกว่าเมื่อวานนี้ผมจะเปิดมาเจออยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต หาเป็นเฟอร์นิเจอร์ Furniture ไม่รู้พิมพ์ถูกหรือเปล่านะ ขอให้ใช่ เปิดมา ฟึบ มันอ๋อมาเล่นถังขยะเลย นะครับ โอ้โห เริ่มมีเค้าโครงเกี่ยวกับตู้เราแล้ว ห้องนอนนะครับ ห้องนอนเดี๋ยวขออนุญาตหาตู้ อ๋อ นี่เจอแล้วตู้นะครับ กด เดี๋ยวนะ ขอเลื่อนหาก่อนละกันเผื่อมีอันสวยกว่านี้ นี่ใช่แล้ว กดดาวน์โหลดมาเลยครับ ตู้ไซส์มาถือว่าเกือบ perfect นะ ขออนุญาตขยายขนาดอีกนิดนึง โอเค แล้วก็ทำการ rotate มันซะ เหมือนมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็มาผลักให้มัน อย่าลอย อย่าลอย เอามันลงมา โอเค มันดูเต็มมาก นะครับ แล้วก็ขยับเข้ามา นี่นะครับ ห้องนอนเรา เสร็จหรือเปล่า โอเค เอา โอเคครับ ห้องนอนเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาโต๊ะมาวางตรงนี้สักตัวหนึ่งแล้วกัน DSK Desk นะครับ โต๊ะเราจะไม่โต๊ะใหญ่นะครับ เป็นเหมือนโต๊ะเล็กๆนะครับ ไว้วางเหมือนพวกโทรศัพท์มือถือหรืออะไรอย่างนี้นะครับ โต๊ะเล็กๆมีไหมเนี่ย โอ้มาเริ่มเลย มีเก้าอี้มาแล้ว โอ้ตัวไม่ใช่เล็กๆนะครับ ก็ โต๊ะ จริงๆเราจะใช้รูปแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ดูมันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ขออนุญาตหาก่อน ตัว ผมว่าผมได้ละ เป็นตัวนี้ มันดูเล็กมาก ใช่ไหม หรือว่าไม่เข้าโมเดล ไม่เข้าโมเดล เดี๋ยวขออนุญาตเอาใหม่นะครับ ถ้าว่าโหลดโมเดลมาแล้วมันไม่ขึ้นไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่าบางโมเดลมันไม่สามารถ support กับตัว ของเราได้นะครับ DSK bedroom โอเค เปลี่ยนคำ search ใหม่เลย นะ เพราะว่าการที่ว่าเราดึงข้อมูลบางตัวมาแล้วผมเป็นแบบนี้ประจำนะครับสำหรับการบางครั้งที่ดึง ตัวโมเดลมาแล้วไม่ได้สังเกตอะไรนะครับ มันก็จะเป็นเช่นนี้ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต small desk นะครับ โอเค ขนาดตั้งให้มันเล็กแล้วก็ยังใหญ่อยู่ โอเค น่าจะเป็นอันนี้เป็น writing desk ผมน่าจะเอาตัวนี้มาได้นะ frequency writing desk โอเค ใช้ได้ครับ พอดีเลย โอเควางเกือบ perfect ละ ขยับเข้าชิดกับ ชิดไป โอเคครับ perfect สำหรับห้องนอนก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปก็มาห้องน้ำห้องน้ำก็ B A T H R O O M bathroom เรามา เอาซิงค์ก่อนนะครับซิงค์ หรือว่าจะดูก่อนนะ ว่าอันไหนมันดูสวย ดูที่ว่าได้เจอก่อนนะครับเอาเป็นซิงค์ก่อนแล้วกัน ซิงค์เราได้มาแล้ว บ้านเราเป็นแบบ modern ตัวนี้ก็จะเป็นซิงค์แบบ modern นะครับ เสร็จแล้วเราก็มา rotate เราจะทำติดผนังฝั่งนู้นนะครับ โอเคผิดพลาดสักนิดหนึ่งผมลืมปล่อยเมาส์15โอเคเสร็จแล้วเราก็มา move มันไว้ติดกับผนังตรงนี้ ขยายขนาดอีกนิดนึง ครับ move ให้ติดกับผนังไปเลย เหมือนมันจะลอยอยู่บนพื้นด้วย โอเคไม่ลอยนะครับ ต่อไปแล้วก็มา เลือกกระจกนะครับกระจก เดี๋ยวเอา พวกโถสุขภัณฑ์ หรือว่าฝักบัวให้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะเพื่อเดี๋ยวเราค่อยเอากระจกมาใส่เพราะว่ามีการวางกระจกหลายที่นะครับ โอ้กระจก ชักโครกนะครับ ชักโครก ส่วนประกอบที่เป็นซิงค์ล้างจานนี่ ซิงค์ล้างหน้านี่เยอะมากนะครับ แต่ว่าพวกฝักบัวเนี่ยมีน้อยนะครับ โอเคผมเอาเป็น บ้านเรานี่จะเน้นการใช้หัวฝักบัวนะครับก็ผมขอจะใช้เป็นหัวฝักบัวแล้วก็ ชักโครกก็เป็นชักโครกแบบ มาตรฐานปกติแล้วกันนะครับ โอเคฝักบัวผมว่าผมได้แล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตหาสักครู่หนึ่ง นะครับ คลิปเรามันจะยาวก็เพราะสิ่งนี้นะครับ จะเสียเวลากับการ หาพวกนี้เยอะมากนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นงานที่ไวที่สุดของผมแล้วก็ว่าได้นะครับ จริงๆงานพวกนี้ผมทำเป็นเกือบเดือนเหมือนกันเพราะว่าการเลือกอุปกรณ์บางอย่างมัน ต้องเป๊ะกับตัว องค์ประกอบของบ้านเราหรือว่าโมเดลของเราจริงๆโอเคผมว่าผมได้ฝักบัวแล้วฝักบัวเดี๋ยวผมใช้เป็นอันนี้แล้วกันHydrochrome 2 in 1 นะครับ ว่าเป็นมาตรฐาน เขาเรียกว่า ฝักบัว นะครับกลมๆไม่ได้หวือหวาแบบ high-end หรือว่าอะไรมากมายโอเค โอเคนะครับ ฝักบัวมันเล็กมากนะเพราะว่าโมเดลที่เขาทำมาอาจจะ ดูนี้ก็ใหญ่ไป โอเคประมาณนี้นะผมจะย้ายมาไว้บริเวณนี้ นะครับ โอเคไม่ได้ สูง โอเคนะครับต่อไปก็เป็นโถสุขภัณฑ์หรือว่า ส้วมนั่นเองนะครับ อุยโย เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ เมาส์ที่ผมใช้ในการตัดต่อมันร่วงนะครับโอเค BAT Bathroom โอเคดีเมาส์ใช้ได้ปกติ นะครับโถสุขภัณฑ์เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นผ่านๆแล้วนะครับ อยู่บริเวณนี้นี่ toilet ฟึบมาไหมโอเค โอเค แล้วก็ move มานี่ นะครับชักโครกผมวางไว้บริเวณมุมนู้น เอา มันชิดกับหัวนอนเนาะไม่ดีไม่ดี เอาเป็นหัวฝั่งนี้แล้วกัน โอเคขออนุญาตปรับมุมกล้องที่1นะครับวันนี้ผมอุปกรณ์ผมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ก็ อยากทำให้ทุกท่านได้ชมกัน โอเคจมนิดหนึ่ง แล้วก็โรเตทมันซะ โอเค มีน้ำมาให้ด้วยนะครับภายใน โมเดลนี้ถือว่า perfect มากนะครับโอเค นะครับก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไป คือตัว glass นะครับหรือว่ากระจก เดี๋ยวผม part มันเหมือนต้องเพิ่ม part ที่4ขึ้นมาแล้วนะครับ part นี้คือ part ที่3นะครับก็เดี๋ยวขอทำห้อง นอนกับห้องน้ำให้เสร็จก่อนนะครับ glass เหมือนจะพิมพ์ว่า เป็นหญ้านะครับ ว่าแล้วนะครับ อ๋อเป็นกระจกถูกแล้ว part ที่4เดี๋ยวผมจะทำห้องโถงนะครับทำห้องโถง แล้วก็ part ที่5นะผมก็จะมาทำตัว หลังคาปิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจบตรงนั้นกันนะครับ เพราะว่าตัวดูจากเวลาแล้วนะตอนนี้ใช้เวลาไปเกือบ20นาทีแล้วนะครับมันอาจจะเปลือง TO Toilet นะครับ ต้องหาคำว่าห้องน้ำซะละ โอ้โหเพียบนะครับเพียบเลย พอเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับพวกนี้เราได้มาหมดแล้ว ต่อไปก็เหลือแค่กระจกอย่างเดียวนะครับ ซึ่งเราหาอยู่ว่ามันจะมีตัวไหนบ้าง กระจก กระจก คลิปนี้นะครับคลิปในบริเวณนี้เขาเรียกบริเวณนี้เขาเรียกว่า ในที่ว่าทำนี่นะครับมีคนต้องการชม อยู่ประมาณ 4-5 คนนะครับ ซึ่งเรียกร้องกันมามากผมก็เลยจัดให้นะครับซึ่งช่วงนี้ปิดเทอมแล้วก็เลยว่างๆไม่ค่อย มีเรียนนะครับส่วนงานเรื่อง เพจเรื่องกลุ่มก็เงียบๆไปนะครับช่วงนี้ก็เลย เหมือนเป็นการปลุกระดมนะครับ อะไรหลายๆอย่างขึ้นมา อันนี้มัน Windows เนาะ Toilet wall finish กระจกดูเหมือนจะยากนะครับ กระจก เดี๋ยวผมขออนุญาตหาเป็นตัวนี้ดีกว่า ไม่แน่ใจว่าครั้งล่าสุด glass ที่ toilet นะครับ คือคำ search บางคำเราต้องแบบ หา มันดู เยอะมาก ผมอยากได้เป็น นี่มันเริ่มไปไกลแล้ว เดี๋ยวนะ Room bedroom furniture TURE โอเค ผมว่าเปลี่ยนตัวซิงค์ไปเลยดีกว่าเนาะ มันที่ว่ามีบิวมาในโมเดลไปเลยดีกว่า ตัวนี้ก็ดูโมเดิร์นดีนะครับ โอเค เลือกมาตกลงแล้วก็ดาวน์โหลดมันซะ โอ้ ดูยิ่งใหญ่อลังการมาก โอเค วางไว้ตรงนู้นก่อนนะครับ มา select โมเดลนี้ แล้ว delete นะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่ดูใหญ่ อลังมากนะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนมุมไว้ โอ้โห ขนาดออกมาทำห้องโถงนะเนี่ย นะครับ โอเค น่าจะ ได้แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ โอเค มา ผมว่าผมต้องเปลี่ยนมุมนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายมุม โดยการใช้ rotate เหมือนเดิม อย่างนี้ เอา อย่างนี้นะครับ แล้วก็ move เหมือนเดิม โอเค เสร็จนะครับสำหรับห้องน้ำและก็ห้องนอนนะครับ มันดูโล่งๆไปก็ เผื่อน้ำระบายหรือว่าใช้น้ำมันดูนี่นะครับ ส่วนห้องนอนก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ part ที่ 3 นี้นะครับ ก็ต้องจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว เราจะมาต่อกันที่ part ที่ 4 นะครับ ซึ่งการทำห้องโถง ห้องครัว แล้วก็ part ที่ 5 เราจะทำจบกับตัว การทำหลังคาปิดบ้านนะครับ โอเค ก็สำหรับ part ที่ 3 นี้ก็ต้องลากันไปก่อน สำหรับนี้สวัสดีครับ